คนอ่ะถ้าอยากกินกะเพราที่แบบสดใหม่แล้วก็ผัดแห้งเงี้ยเชิญเลยค่ะร้านลุงอ้วนกะเพราเผ็ดรับรองว่าเด็ดทุกจานแน่ๆได้เลยนะคะมีความเผ็ด5ระดับค่ะใช่ค่ะไม่พริก
5ระดับเลยนะครับ
มีกะเพราไม่พริกเผ็ดอนุบาลเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดด็อกเตอร์ค่ะ
โอ้ครับผมครับผมวันหนึ่งนี่คือจำได้ไหมครับผัดไปกี่กระทะเนี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณ100 กว่ากระทะเอาพี่
100 กว่ากระทะเลยนะโอ้โห
ข้าวคืออันนี้ธรรมดานะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่อิ่มกับเพิ่มฟรีไม่คิดเงิน
เพิ่มฟรีด้วยนะ นี่นะครับนี่ครับสุดยอดครับ นี่ฮะต้องคั่วแบบนี้นะครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านลุงอ้วนกะเพราเผ็ดนะครับผม พิกัดตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะฮะ ธรรมดา25 บาทพิเศษ25 บาทนะครับ ไข่ดาวเพิ่ม5 บาทนะครับผม ดูจากหน้าร้านตัวนี้นะฮะ ลูกค้าก็ต่อแถวรอยาวเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็น อะไรครับตัวนี้
อันนี้เผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อยนะครับ ตัวนี้คือ
ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะมีความเผ็ด5ระดับค่ะพริกใช่ค่ะ
5ระดับเลยนะครับ
ไม่พริก มีกะเพราไม่พริกเผ็ดอนุบาลเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดด็อกเตอร์ค่ะลูกค้า
โอ้ครับผม ถ้าเป็นด็อกเตอร์นี่คือเผ็ด
ด็อกเตอร์นี่คือเผ็ดมากค่ะ
จัดเลยนะครับ เผ็ดมากเลยนะครับ
อันนี้คือเผ็ดน้อยนะคะ
ตัวนี้คือเผ็ดน้อยนะครับผม ปริมาณก็ได้เยอะเลยนะครับ ธรรมดานี่คือ25 บาทพิเศษก็25 บาทนะเพิ่มไข่นี่คือ5 บาทเป็น30นะครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้คือจะเป็นสูตรไม่ใส่น้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะผัดไม่ใส่น้ำมันใช้วิธีการคั่วเอาค่ะ
ใช้วิธีการคั่วเอานะครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ
ขึ้นหน้าร้านจะมีเผ็ดกลางทุกรอบเลยนะคะเผ็ดกลางที่เรียกกันก็คือระดับความเผ็ดแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระดับมหาลัยนะครับผมเผ็ดกลางนะ
ใช่ค่ะ ขึ้นหน้าร้านจะเป็นเผ็ดปานกลางทุกรอบนะคะลูกค้าท่านใดที่ทานไม่ได้ให้สั่งเผ็ดน้อยค่ะ
ครับผมคือหน้าร้านก็จะทำเผ็ดกลางไว้ก่อนนะ
ใช่ค่ะหน้าร้านแบบนี้จะทำเฉพาะเผ็ดกลาง
ครับผมแต่ถ้า
ถ้าลูกค้าท่านใดที่ทานเผ็ดกลางไม่ได้ก็สั่งเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
หรือว่าใครอยากแซ่บกว่านี้ก็สั่งเป็นเผ็ดด็อกเตอร์ก็คือเผ็ดสูงสุดของที่ร้านเลย
เผ็ดสูงสุดของที่ร้านเลยนะครับ
ใช่
โอ้ครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผม
แต่ว่าทุกครั้งที่ลงก็คือจะลงเผ็ดน้อยรอว่ามีลูกค้าด้านหน้ามีใครสั่งเผ็ดน้อยไหม
พริก ครับผม
ถ้าไม่มีเผ็ดน้อยปุ๊บเราก็ใส่เผ็ดกลางเลยก็คือเผ็ดมหาลัยนั่นเองค่ะ
อ๋อมี5ระดับนะครับ นี่นะครับผมเนาะ
อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าเยอะเราจะเปิดเตาเสริมให้ลูกค้าเพื่อเป็นการไม่ร้อนใช่ค่ะ
สูตรทางร้านจะไม่ มีเตาเสริมด้วยนะฮะ อ๋อตรงนั้นเขาจะผัดรอนะ
ใช่ผัดให้หมูสุกอย่างเดียว
ผัดให้หมูสุกนะครับเราก็จะมาผัดที่นี่ต่อนะ สุดยอดเลยครับนี่นะกะเพราเผ็ดลุงอ้วนนะครับ ตัวนี้คือเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษทางร้านเลยนะ
ค่ะเป็นน้ำซอสของทางร้านสูตรพิเศษเราปรุงมาแล้วค่ะ
ปรุงมาแล้วครับผม
ทุกอย่างเราจะใช้วิธีการตวงทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
หมูเราจะชั่งทุกรอบค่ะรอบละ1 กิโลน้ำซอสเราจะตวงทุกรอบค่ะเพราะฉะนั้นที่ร้านเราอ่ะไว้ลูกค้าไว้ใจได้เลยก็คือ
อ๋อ
ใครผัดก็ ใครผัดก็จะเป็นรสชาติเดียวกันใช่
อ๋อครับผม
มีน้อยนะจ๊ะ
แต่ละกระทะนี่คือรสชาติจะได้รสชาติเดียวกันหมดเลยนะเพราะว่าหมูนี่คือจะชั่งมาแล้วก็จะ
ใช่ค่ะทุกกระทะผัดไป100 กระทะรสชาติก็จะรสชาติเดียวกันใช่ค่ะเพราะว่าหมูเราก็ชั่งใช่ค่ะ
ครับผมเหมือนกับเราตวง อ๋อตวงวิธีแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนี่คือ ผัดหมูนี่คือกี่กิโลครับเนี่ย
1 กิโลค่ะ
1 กิโลเลยนะ
ถ้าเกิด1 กิโลราดได้10 ห่อใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามีพิเศษก็คือจะเหลือแค่8 หรือ 9เพราะว่าที่ร้านเราจะขายเป็นแบบธรรมดา25พิเศษ25
ครับผม
ใช่
ธรรมดา25 บาทพิเศษก็25 บาทนะครับ
ใช่ค่ะพิเศษก็คือเพิ่มข้าวเพิ่มกับแต่ว่าเราคิดลูกค้าแค่ในราคา25 บาทแต่ถ้ามีไข่ดาวก็30
ครับผม อ๋อครับผม นี่คือธรรมดากับพิเศษนี่คือราคาเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะฟังไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าถ้าเพิ่มไข่ดาวนี่ก็ เพิ่มมาอีก5 บาทก็เป็น30 บาทนะ
ใช่ไข่ดาวเราก็ขายแค่5 บาทค่ะอันนี้คือลูกค้าร้านกะเพราเรานะคะ
ครับผม โอ้โหนี่นะฮะ ตอนนี้แถวยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับนี่นะ ใช้พนักงาน กี่คนครับเนี่ยเยอะเยอะเลยนะครับ
ทีมงานประมาณ6 คน
ทีมงานประมาณ6 คนนะครับ
อยู่ตำแหน่งละคนค่ะ
อยู่ตำแหน่งละคนนะครับ ร้านนี้ก็เป็นสาขา
สาขา1ค่ะ
หนึ่งนะครับ
สาขา2จะอยู่ด้านในค่ะ
สาขา2จะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บบรรยากาศทั้ง2สาขาให้ดูเลยนะครับ
สาขานี้น้อยเจ็ดจ้า เนี่ยค่ะเราจะเสิร์ฟเผ็ดน้อยก่อนเพราะว่ามีลูกค้าด้านหน้าสั่งเผ็ดน้อย7เราก็จะขึ้นเผ็ดน้อยก่อน
ครับผม เราจะไต่ไปทีละระดับแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กะเพรานะ นี่นะบรรยากาศโอ้โหหน้าร้านนะครับผมขายดิบขายดีนะครับ ผัดไม่หยุดนะครับ ตัวนี้เพิ่มพริกนะ
อันนี้ก็คือจะเป็นเผ็ดกลางค่ะ
เผ็ดกลางนะครับผม ตัวนี้คือทำไมต้องทำไฟแรงๆด้วยครับเนี่ยถ้าไฟไม่แรงนี่คือจะไม่อร่อยใช่ไหมครับ
คือผัดกะเพราจริงๆแล้วมันต้องไฟแรงนะคะลูกค้าใช่ค่ะมันต้องไฟแรงแล้วก็ผัดให้มันแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อครับผมนี่นะเป็น
ที่ร้านถ้าไม่แห้งเราก็จะไม่เสิร์ฟนะคะเราจะผัดจนกว่ามันจะแห้ง
ครับผม นี่คือถ้าไม่แห้งนี่คือไม่เสิร์ฟนะครับ
ไม่เสิร์ฟ
ต้องไฟแรงๆนะครับผมถึงจะอร่อยนะครับกะเพรานะครับ
ลูกค้าลองดูที่ข้าวที่ร้านเราใช้ข้าวอย่างดีนะคะเราจะใช้ข้าวหอมอย่างดีนะคะ
ใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะครับโอ้โหนี่นะฮะ
เสิร์ฟกับกะเพราใช่ค่ะกะเพราร้อนๆอย่างนี้ค่ะ
ครับผมปริมาณ25 บาทนี่
พี่ค้างขอไข่ดาวให้ลูกค้าไป
ได้เยอะมากครับ
อันนี้คือ25ค่ะเสิร์ฟไข่ดาวเข้าไปใช่ค่ะอันนี้ก็คือ30
นี่คือ 25 บาทนะ นี่คือ30 บาทนะครับราคา30 บาทนะ นี่คือแบบอิ่มแบบจุกๆเลยนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวพี่ขอเวลานอกแป๊บนึงค่ะ
ด้านนู้นเขาก็จะ ผัด
อันนี้สายไหน
ให้มันสุกรอนะครับผม
อันนี้คือสายนู้นใช่ไหม
วันหนึ่งนี่คือใช้แก๊สกี่ถังครับเนี่ย
สี่ถังเพราะว่ามัน
4 ถังเลยนะฮะ
เวลาแก๊สมันเย็นแล้วมันไฟมันไม่แรงพี่มันไม่แรงแล้วมันไม่ขึ้นก็ต้องเอาไว้คอยสลับเปลี่ยน
ครับผม ครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะเขาก็จะมาชั่งแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะช่างแบบนี้เลยทุกกระทะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ทุกกระทะก็จะ ชั่งแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นสูตรทางร้านเลยนะครับคือผัดแต่ละครั้งนี่คือ จะได้รสชาติเดียวกันนะครับใครมาผัดก็จะได้รสชาติเดียวกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ใช้พนักงานทำถึง6คนนะครับอยู่คนละตำแหน่งนะครับผมที่ด้านนู้นก็เป็นทอดไข่เจียว ไข่ดาวนะครับ โอ้ลูกค้า รอแถวนี่คือคิวยาวเลยนะครับ
เฮียเขาพยักหน้าใช่ ข้าวเป็ดกลางสองชุดของเจ้าของตลาด
เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะ เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะครับ ข้าวสีขาวสวยเลยนะครับ วันหนึ่งใช้แก๊ส4ถังนะฮะสุดยอดเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับผม
ลูกค้าร้านลุงอ้วนกะเพราเผ็ดน่ารักนะคะยาวแค่ไหนเขาก็รอได้
คือตัวนี้คือเราไม่ได้จัดระเบียบไว้นะครับก็คือลูกค้าเขาจะต่อแถวเข้าเอง
ไม่มีบัตรคิวค่ะลูกค้าเขาจะรู้กฎระเบียบว่าใครมาก็เข้าแถวเขาก็รอไล่ไปตามคิว
ไม่มีบัตรคิวด้วยนะ โอ้โหครับผมสุดยอดเลยครับนี่คือลูกค้านี่คือเหนียวแน่นลูกค้าน่ารักมากครับ
นี่ไม่มีใครสั่งเผ็ดน้อยเราก็ลงเผ็ดกลางเลย
ตัวนี้คือลูกค้าไม่มีสั่งเผ็ดน้อยนะครับผมก็จะลงเผ็ดกลางไว้ก่อน
เราจะผัดหมูกับพริกอย่างนี้ก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำซอส
น้ำซอสนะฮะ นี่เลยนะครับน้ำซอสนะใครที่สนใจอยากซื้อไปผัดกินเองที่บ้านนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผม ลงเบอร์
เบอร์ตามหน้าขวดเลยค่ะมีให้
ไว้ ตามหน้าขวดเดี๋ยวผมลงให้ที่ใต้คลิปนะครับผมนะน้ำซอสนี่คือสูตรที่เด็ดมากครับ สุดยอดนะครับขายดีมากครับ ครั้งหนึ่งนี่คือจะผัดครั้งละ1 กิโลนะครับ
ป้าขอกะเพราหน่อย
ขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะพี่
ครับผม โอ้เติมกะเพราลงไปแล้วนะครับ โอ้ทำงานเร็วมากครับผัดเร็วมาก นี่นะฮะ ถ้าไม่มีลูกค้าสั่ง เผ็ดน้อยเขาก็จะทำเผ็ดปานกลางไว้นะครับ
พี่ค้างเอาขวดน้ำซอสออกให้น้องก่อน อันนี้เวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ลูกค้าที่ร้านแน่นแน่นแบบนี้จะไปจนถึงประมาณสัก4 ทุ่มครึ่ง
ประมาณ4 ทุ่มเลยนะ
ใช่ค่ะยิงยาวประมาณถึง4 ทุ่มครึ่งได้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ลูกค้าเหนียวแน่นมากครับ ตัวนี้คือเผ็ดปานกลางนะครับผม ลูกค้าเหนียวแน่นมากนะครับนี่คือคิวยาวนี่คือ ถึง4 ทุ่มเลยนะครับนะทางร้านบอกนะครับ ผัดแบบนี้ตั้งแต่เย็นถึง4 ทุ่มเลยใช่ไหมครับ
ร้านเปิดตั้งแต่3 โมงครึ่งก็ผัด
3 โมงครึ่งผัดนี่คือผัดยาวเลยนะ
ใช่ค่ะก็ผัดอย่างเงี้ย3 โมงครึ่งถึง5 โมงก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆ
โอ้โหครับผม ครับผม
ช่วงพีคก็ประมาณ6 โมงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
ครับผมวันหนึ่งนี่คือจำได้ไหมครับผัดไปกี่กระทะเนี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณ100 กว่ากระทะพี่วันต่อวัน
100 กว่ากระทะเลยนะโอ้โห
แบบนี้เลยค่ะ
กลับไปบ้านนี่คือเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นอนไม่ต้องฝัน
<laughs> โอ้โหสุดยอดครับ คิดดูเองนะครับว่าผัดแบบนี้นะครับผมตั้งแต่บ่าย3 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับผมนะจะเป็นยังไงนะครับ กลับไปบ้านนี่คือนอนนี่คือไม่รู้ตัวเลยนะ
เรียนท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ไม่ต้องฝันค่ะ
6 กไก่ง
ไม่ต้องฝันเลยไม่มีโอกาสได้ฝันนะครับ
1793 กรุงเทพมหานคร กรุณากลับมาที่รถของท่านด่วนค่ะ
ร้านนี้
เรียนท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
แนะนำเลยนะครับสุดยอดครับ
6 กไก่ง1793 กรุงเทพมหานคร
เป็นเอกลักษณ์มากครับวิธีการผัดนะครับผม
กรุณากลับมาที่รถของท่านด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะไฟต้องลุกท่วมแบบนี้นะครับถึงจะอร่อยนะครับ ต้องให้แห้งนะครับ
ไม่แห้งเราก็ไม่เสิร์ฟค่ะเราจะผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาก็รู้ว่าเขาก็รอได้
ครับ ครับครับ
เพราะว่าถ้าเขาอยากได้รสชาติที่ดีเราก็จะเสิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม
ถามว่าทำไมเราไม่ผัดให้มันเยอะกว่านี้ถ้าทำเยอะกว่านี้มันก็จะเหมือนข้าวราดแกงใช่ไหมแต่ว่าเราเน้นสดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะฮะ ฮะครับผม
คือทุกคนอ่ะถ้าอยากกินกะเพราที่แบบสดใหม่แล้วก็ผัดแห้งเงี้ยเชิญเลยค่ะร้านลุงอ้วนกะเพราเผ็ดรับรองว่าเด็ดทุกจานแน่ๆค่ะ
เด็ดเด็ดจริงครับเด็ดจริงครับ ผมชิมมาแล้วนะครับ สุดยอดมากครับ ปริมาณนี้ก็ไม่ได้ให้น้อยนะฮะ25 บาทนี่คือให้ข้าว แล้วก็
ข้าวอันนี้คือ
กะเพรานี่ให้เยอะมาก
ข้าวคืออันนี้ธรรมดานะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่อิ่มก็เพิ่มฟรีไม่คิดเงินค่ะ
เพิ่มฟรีด้วยนะ นี่นะครับนี่ครับสุดยอดครับ นี่นะต้องคั่วแบบนี้นะครับผม ไม่แห้งไม่ขายนะครับผมไม่แห้งไม่อร่อยนะครับ
อันนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไม่พริกนะจ๊ะ
ตัวนี้เผ็ดระดับไหนครับเนี่ย
อันนี้คือเผ็ดกลางเพราะว่าไม่มีลูกค้าสั่งเผ็ดน้อยเราก็จะลงเผ็ดกลางแบบนี้เลยค่ะ
ครับผมตัวนี้เผ็ดกลางนะครับ กระทะหนึ่งนี่คือผัดได้ประมาณกี่ห่อครับ
10 ห่อค่ะ
10 ห่อทุกกระทะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ10 ห่อแต่ถ้าเกิดมีพิเศษก็จะเหลือ8 หรือ 9อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับผม นี่นะครับ ลูกค้า ต่อแถวคิวยาวเลยนะครับ นี่คือลูกค้าต่อแถวนี่คือน่ารักมากครับ ไม่มีบัตรคิวนะครับผมลูกค้ามาก็จะมาต่อแถวรอแบบนี้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับขอบคุณมากครับทุกคนนะครับ
ไปชีสหนึ่งห่อนะจ๊ะ
โอเคนะครับคลิปนี้นะครับตลอดถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ผัดกะเพราลุงอ้วนนะครับก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม ที่เด็ดเลยครับร้านนี้นะตลอดถ่ายคลิปขอแนะนำนะครับผม